เสือรู้ไหมว่าข่าวเนี้ยคนที่โดนด่าไม่ใช่เสือแต่คนที่โดนด่าคือเอมมี่มากกว่า เขาพูดว่าสงสารพ่อแม่เนาะสงสารเสือเนาะพ่อแม่เขาเลี้ยงดูมาอย่างดีเรียนจบถึงอเมริกาเด็กนอกอะไรอย่างเงี้ย ทำไมต้องมาแบบมาคบมาคลุกคลีกับผู้หญิงที่มีลูกติดโอ้โหเอมมี่แบบโอ้มันแรงขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย คนโพสต์คนแรกคุณแม่โพสต์ก่อนเนาะ
อืมครับครับ
คุณแม่โพสต์ไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วทีนี้เอมมี่ก็เลยเอามาโพสต์อีกเห็นว่ามันจะเป็นปีใหม่แล้วพวกเราก็มาสวัสดีพ่อคือจริงๆอ่ะเอมมี่ต้องขอบอกก่อนว่าทำไมถึงเรียกพี่เสกว่าพ่อด้วยความที่พี่เสกเขาเป็นศิลปิน
ครับ
เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอมมี่ให้ความเคารพในตัวพี่เสกอยู่แล้วคือก่อนหน้านี้เอมมี่มีการคุยงานอะไรกับพี่เสกมาก่อนด้วยอ่ะฮะแล้วก็หลังจากนั้นหนูก็จะเรียกเขาพ่อมาโดยตลอด ตกใจมากนะตกใจมากคือเอาตรงๆหนูโพสต์คือไม่ได้คิดอะไรเพราะแม่โพสต์ไปก่อนแล้วเนาะพอแม่โพสต์ไปก่อนเราก็ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วแต่เอมมี่ไม่มีรูปอะไรจะโพสต์แล้วไงเพราะว่าโพสต์ไปเยอะแล้วก็เลยปีใหม่สวัสดี <laughs> รูปหมดแล้วก็เลยมานั่งค้นรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเจอรูปอุ้ยสวัสดีปีใหม่พ่อกับแม่ดีกว่าแล้วก็เรารู้สึกว่ามันจะเป็นปีใหม่แล้วด้วยแล้วก็เอมมี่กับเสือเราเพิ่งเซ็นสัญญากันไปเนาะเราก็เลยมีความรู้สึกแล้วหนูเป็นคนเชื่อเรื่องดวงก็เลยอุ้ยถ้าอะไรทุกอย่างมันเปิดในช่วงที่จะปีใหม่แล้วอ่ะมันอีกไม่กี่วันมันจะข้ามปีแล้วเอมมี่เป็นคนถือเรื่องพวกนี้อยู่แล้วก็เลยโพสต์เข้าไปแค่นั้นเองค่ะแล้วหนูก็ตกใจมากที่พอเปิดเข้ามาดูเฮ้ยทำไมยอดไลค์มันเยอะจังแล้วทำไมคำถามเยอะมากแค่นั้นเอง
ใช่ครับใช่ รูปหมดแล้วเหรอ ครับ ครับครับ อืม ครับ
ถ้าคนมองเอมมี่จริงๆแล้วอ่ะคือหนูเป็นคนพูดตรงหนูก็บอกว่าขอบคุณพ่อแม่ที่มั่นใจในตัวหนูนะคะหนูจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก็คือหนูเป็นผู้จัดการส่วนตัวเสือเพราะฉะนั้น หนูก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดหนูก็มองว่ามันก็คือเรื่องที่หนูโพสต์ตรงๆอยู่แล้วมันไม่ได้มีอะไรที่เป็นสองแง่สองง่ามเลย คือเรารู้จักกันมา 3-4 ปีแล้วอ่ะคือ
ใช่ใช่
เมื่อหลายปีที่แล้วตอนที่เขายังเรียนที่อเมริกาใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วผมกลับมาไปออกรายการตอนนั้นพี่เอมมี่เป็นพิธีกรใช่ใช่ครับก็รู้จักกันก็ได้คุยกันบ้างแต่คุยกันแบบห่างๆอะครั้งหนึ่งสองครั้งต่อปีอะไรแบบเนี้ย
ใช่ ใช่แล้วเอมมี่เป็น คนสัมภาษณ์เขา <laughs> ใช่
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วประมาณ ไม่รู้กี่เดือนที่แล้วแล้วคุณแม่ก็ทักไปจะทักไปหาพี่เอม่มี่ให้มาช่วยช่วยเอาเสือเข้าวงการหน่อยอะไรแบบเนี้ยมาเป็นผู้จัดการ
ใช ใช่แต่ว่า ให้เสือแบบโตด้วยตัวเองอ่ะฮะแล้วก็อยากให้เสือเล่นละครหนูก็เลยว่าหนูก็หัวเราะเพราะหนูคิดว่าเดี๋ยวนะคือจริงๆแล้วอ่ะด้วยตัวเสือเนี่ยเสือเขาไม่ต้องพึ่งเอมมี่ก็ได้
อืมใช่ครับใช่ครับ
เขามีคุณพ่อมีคุณแม่ที่เป็น back ให้ที่ดีอยู่แล้วซึ่งตัวเอมมี่เองอะถ้าคือเอมมี่คิดเยอะเลยตอนนั้นคือถ้าเอมมี่มาเป็นผู้จัดการเสือเอมมี่จะทำได้หรอแล้วก็อย่างหนึ่งคนต้องด่าเอมมี่แน่ๆเลยว่ามึงต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนไหมอะไรเงี้ยคือเอมมี่รู้ว่าเอมมี่ต้องโดนแบบนี้แน่ๆเอมมี่ก็เลยตัดสินใจเอางี้เรายังไม่เซ็นสัญญา
ครับ
ก็เลยคุยกันกับเสือเดี๋ยวมาลองดูก่อนว่าเอมมี่จะทำได้ไหมก็เรายังไม่เซ็นสัญญาเนาะแล้วก็เพิ่งคุยกันยังไม่ถึงเดือนเลยเอมมี่ก็หางานให้เสือได้ประมาณ 3-4 งานเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นอีเวนต์ด้วยแล้วมันก็มีงานหนึ่งที่ you ต้องไป cast ใช่ไหมให้ you พูด
ใช่ใช่ใช่ครับก็เป็นงาน casting ละครซีรีส์ครับของช่องช่องหนึ่ง ก็ cast ไปแล้วก็เป็นพี่เอมี่ที่ติดต่อให้เนี่ยแหละครับก็
เสือเขาก็บอกว่าเขาอยากโตด้วยตัวของเขาเอง
ใช่ครับ
คือเขาไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าอ๋อก็เป็นลูกเสกไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันที่ไปเขาแล้วเราก็ไม่ได้แจ้งด้วยนะคะว่าเสือเป็นลูกพิเศษเนาะก็คือให้เสือไปในตัวของเสือเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็โทรกลับมา
อืมครับ ครับ
ว่าอยากเจอเสือ
อืม
ก็ให้เข้าไปรับบทละครหนูก็แบบเฮ้ยรับบทแบบนี้หมายความว่ามันก็ใช่แล้วดิเสือได้เล่นซีรีส์เรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ถึงค่อยเปิดแล้วว่า
ครับ
น้องเสือเป็นลูกพ่อเสกนะยังไงเอมมี่ขอฝากน้องหน่อยนะคะ
ก็ผมอยากจะบอกว่า คนที่ดูโซเชียลพวกเนี้ยครับต้องใช้วิจารณญาณในการอ่านในการดูพวกนี้ใช่ป่ะเพราะว่า คือเราไปคิดเองจากคอมเมนต์เราไปคิดเองจากที่เราอ่านเนี่ยมันก็ไม่ใช่เพราะว่าความจริงมันไม่ได้เป็นตามที่คนเราคิดใช่ป่ะผมก็งงนะครับเพราะว่าทำไมเขาถึงจะมาเชื่อมโยงในด้านนี้กับผมกับพี่เอมมี่เพราะว่า เราก็แบบ คือผู้ชายกับผู้หญิงสองคน มาทำงานด้วยกันเป็นแบบ เป็น relationship แบบพี่น้องกันอะไรแบบเนี้ยมันก็ผมก็คิดว่าเป็นอะไรที่ปกติมากครับมันไม่ต้องเป็นแบบเป็นอะไรมากกว่านั้นก็ได้คือเป็นผู้จัดการเป็นพี่น้องกันอะไรแบบเนี้ยครับมันก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาที่ผมคิดว่าคิดนะผมก็เลยงงนิดหน่อยว่าทำไมถึง ไปคิดในด้านนี้
ตอกย้ำเรื่องเนี้ยเพราะพี่การคุณแม่โพสต์ย้ำอีกทีหนึ่ง
อืม คุณแม่เขาก็โพสต์เขาชอบโพสต์ปั่นๆไปอะผมว่านะแต่คือ
จริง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 ๆพี่การเขาคือด้วยความที่ประกาศข่าวดีปีหน้าใช่ไหมก็คือมันเป็นปีที่เราตกลงกันว่าไว้เดี๋ยวเราค่อยประกาศดีกว่าคือจริงๆอ่ะตอนแรกเอมมี่จะปิดว่าเอมมี่ไม่ได้เป็นผู้จัดการเสืออ่ะฮะที่ตกลงกันนะคะก็คือเอมมี่ให้อีกคนนึงให้เพื่อนที่ชื่อฮันนี่มาดูแลใช่ไหมแล้วก็ทีนี้ก็
อืม
ลองดูซิว่าจะถ้าไม่ใช่เอมมี่ไม่ให้ใครรู้ว่าเอมมี่เป็นผู้จัดการอ่ะเสือจะได้งานไหมอะไรอย่างเงี้ยเอมมี่ก็เลยพี่เฮ้ยมันก็ได้ที่บอกเอมมี่เชื่อเรื่องดวงเราก็เลยงั้นเปิดปีหน้าดีกว่าคือจริงๆอ่ะตอนแรกตั้งใจจะไม่เปิดเลยด้วยซ้ำเราเคยพูดกันว่าเมื่อไหร่ที่เสือประสบความสำเร็จอ่ะ พี่ค่อยจะมาบอกว่าเอ้ยพี่อยู่เบื้องหลังนะพี่เป็นคนที่ดูแลเสือด้วยซ้ำแต่ด้วยความที่จริงๆวันนั้นอ่ะหนูก็โพสต์ไปเพื่อขอบคุณพ่อกับแม่อ่ะฮะมันก็เลยอ่ะไหนๆมันก็ถ้ามันจะต้องเปิดแล้วเพราะว่าเอาตรงๆเสือเขาตอนแรกเขาก็โอเค แต่ว่าพอมาพักหลังๆเหมือนคอมเมนต์มันเริ่มแรงขึ้นเนาะ
อืมใช่
เสือเขาบอกเขาซีเรียสเขาปวดหัวแล้วอะไรเงี้ยเอมมี่ก็เลยว่างั้นเอางี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดการเองแต่ทีนี้พอตอนเขาเครียดมากๆเอมมี่ก็เลยบอกเสือว่าแบบเสือยังสู้ไหมอ่ะฮะก็ซีเรียสนะก็บอกว่าเสือก็บอกสู้เอมมี่ถามว่าเสือรักพ่อแม่ไหมอ่ะฮะก็เขาบอกรักสิเสือยังอยากโตด้วยตัวเองหรือเปล่าก็ถามเขา
อืม
เขาก็บอกว่าใช่อยากโตด้วยตัวเองอะไรเงี้ยเอมมี่บอกว่าเสือรู้ไหมว่าข่าวเนี้ยคนที่โดนด่า ไม่ใช่เสือ แต่คนที่โดนด่าคือเอมมี่มากกว่า เขาก็บอกเหมือนเขาก็ get อะว่าเฮ้ยจริงด้วยคนที่โดนด่าคือพี่เอมมี่เขาก็เลยพูดขึ้นมาคำนึงว่าแบบเสือขอโทษเสือจะอดทนมันเลยทำให้เอมมี่รู้สึกว่า โอเคงั้นเราเดินหน้าต่อ
ในส่วนของเอมมี่คือคำไหนที่แบบเรารับไม่ได้แบบคำด่ารุนแรงอะไรอย่างเงี้ย
เขาพูดว่า สงสารพ่อแม่เนาะสงสารเสือเนาะพ่อแม่เขาเลี้ยงดูมาอย่างดี เรียนจบถึงอเมริกาเด็กนอกอะไรเงี้ย ทำไมต้องมาแบบมาคบมา อะไรนะคลุกคลีกับผู้หญิงที่มีลูกติดโอ้โหเอมี่แบบโอ้มันแรงขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเสือลองไปย้อนดูคอมเมนต์ดีๆนะว่า คนที่โดนด่าแล้วคนที่ต้องลำบากใจมากที่สุดจริงๆแล้วคือเรา มันต้องปรับเยอะมากคือจริงๆอะถ้าเกิดว่าทำงานจริงๆเอมมี่คุยกับเสือเสือเขาจะรู้ว่าเอมมี่เป็นคนที่ดุ ถ้าอะไรไม่ใช่หรืออะไรเงี้ยเอมมี่จะบอกว่ามันไม่ได้ you ต้องเป็นแบบนี้ you ต้องทำแบบนี้คือหนูจะจำกับภาพผู้จัดการที่เขาเคยดูแลเราอะและทำให้เราเป็นเอมมี่แม็กซิมมาถึงทุกวันนี้ค่ะเอมมี่ก็จะจำแต่สิ่งที่ดีๆที่ผู้จัดการเขาคอยบอกคอยสอนเอมมี่มาตลอดระยะเวลา10 กว่าปีใช่ไหมคะแต่พูดตรงๆว่าการเป็นผู้จัดการเสือไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าหนึ่งด้วยความที่เขามีคุณพ่อที่เป็นศิลปินเบอร์หนึ่ง เบอร์ต้นๆของประเทศไทยแล้วเขามีคุณแม่ที่มีชื่อเสียงคือเขาด้วย background อะไรของเขาทุกอย่างคือ เขาคือ perfect แล้วอะแล้วเอมมี่เป็นใครอะที่เอมมี่ จะมาดูแลเขาแล้วถ้าวันหนึ่งเอมมี่ต้องโดนโจมตีแน่เลยที่แบบโอ้ยเดี๋ยวก็ ต้องมีข่าวอะไรแน่มันต้องกินกันแน่เลยต้องแบบอะไรเงี้ยคือเอมมี่เครียดนะบอกตรงๆครั้งแรกเลยเอมมี่ไม่
อืม
ได้ตอบรับพี่การเลยจนเอมมี่พิสูจน์ตัวเองว่าเฮ้ยขนาดยังไม่เซ็นสัญญาเรายังหางานให้เสือได้ขนาดนี้เลยแล้ว casting ละครได้อีกเพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดสินใจ อ่ะมาเซ็นสัญญา
เสือทำงานกับพี่เอมมี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ผมว่าดีนะครับเป็น
ดุไหม
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรที่ทำให้พี่เอมมี่ดุครับช่วงนี้ และตามที่ผมคอมเมนต์ไปอะผมบอกจะไม่ดื้อครับเพราะว่าพี่เอมมี่เขาบอกตลอดเลยว่าถ้าทำอะไรไม่ดีถ้าดื้อถ้าไม่เชื่อฟังอะไรแบบเนี้ยเขาจะดุจริงๆผมก็เลยบอกไปแบบนั้นใช่ไหมครับ
ก็จริงๆเอมมี่ก็บอกเสือว่าไม่เป็นไรเรามันเป็นปีใหม่ละก็เริ่มต้นใหม่ตอนนี้เสือก็เตรียมตัวเป็นพระเอก อ่ะฮะก็จากที่ได้เล่นซีรีส์เป็นพระรองใช่ไหมคะก็มีบริษัทที่เขาเริ่มทำละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีติดต่อแล้วก็บริษัทนักเคนเดย์พี่เดย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเอมมี่อยากให้เสือ ตั้งใจตรงนี้มากกว่าแล้วก็เอมมี่ก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งในชีวิตเราสามารถทำให้คนคนหนึ่งได้เป็นพระเอกจริงๆหรอให้เขาได้มีงานขนาดนี้จริงๆหรอโดยที่เขาเป็นเสือไม่ใช่เสือลูกเสกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าฮะแล้วก็เอมมี่ก็รู้สึกว่าเอมมี่ก็ดีใจที่พี่การกับพี่เสกเขามั่นใจในตัวเอมมี่แล้วก็เอมมี่ก็รู้สึกว่าจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด ก็อยากให้ทุกคน เมตตาเราทั้งคู่ในฐานะที่เอมมี่ก็ลองมาทำเบื้องหลังลองมาดูแลน้องคนนึงแล้วก็เอมมี่มีความรู้สึกว่า อยากให้ทุกคน ดูในความตั้งใจของเราสองคนมากกว่าที่เราอยากจะทำงานด้วยกันก็อยากให้เมตตาเราทั้งคู่มากกว่าค่ะ